มาช่วงนี้ค่ะแรงสะกิดรออยู่แล้วนะคะแต่เป็นอย่างไรที่ตามพร้อมกันในช่วงของ
แหล่งสกิดสกิดข่าวครับ
แรงสคิด สะกิดข่าว
กระตุ้นเศรษฐกิจเห็นผลชายแดนใต้เพิ่มความเชื่อมั่นราคาผลไม้สูงขึ้นจ้า สวัสดีจ้าวันนี้น้องเศร้าหนุ่ยเอาข่าวดีเกี่ยวกับพื้นที่ภาคใต้มาบอกกันเพราะนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาได้เผยดัชนีความเชื่อมั่นจังหวัดชายแดนใต้ไตรมาสสามปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าปรับตัวดีขึ้นโดยรวมในนายโยเทระดับ ห้าสิบหกจุดสองเก้า จากไตรมาสก่อน ห้าสิบห้าจุดห้าหก ขณะที่ความเชื่อมั่นด้านเศรษฐกิจก็อยู่ที่ระดับ ห้าสิบหกจุดแปดหนึ่ง จาก ห้าสิบหกจุดหนึ่งเจ็ด ด้านสังคมอยู่ที่ระดับ ห้าสิบสามจุดสองแปด จากระดับ ห้าสิบสามจุดศูนย์ห้า เนื่องจากว่าการย้ายตัวของนักท่องเที่ยวที่เดินทางข้ามพรมแดนช่วงหยุดยาวของประเทศมาเลเซียประกอบมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจของภาครัฐพร้อมทั้งเป็นช่วงฤดูกาลผลไม้ออกสู่ตลาดและก็ราคาพืชเศรษฐกิจสำคัญก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นแหละจ้าจากผลการสำรวจก็พบว่าประชาชนจังหวัดสตูลมีความเชื่อมั่นโดยรวมสูงสุดอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งสี่ จากความเชื่อมั่นด้านความมั่นคงรองลงมาคือจังหวัดสงขลา ห้าสิบแปดจุดสองหนึ่ง จังหวัดยะลา ห้าสิบห้าจุดศูนย์สาม จังหวัดปัตตานี ห้าสิบห้า แล้วก็จังหวัดนราธิวาส ห้าสิบสี่จุดเก้าสอง ขณะที่ผลสำรวจปัญหาโดยรวมของจังหวัดชายแดนใต้ส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ระดับเดิมพอเทียบกับไตรมาสก่อนหน้าโดยประเด็นที่ประชาชนมีความกังวลมากที่สุดซ้ำอันดับแรกก็คือปัญหาภาราคาของชีพสูงรายได้ไม่เพียงพอแล้วก็ปัญหายาเสพติดนั่นแหละจ้าเรื่องนี้รัฐบาลก็เดินหน้าพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เน้นส่งเสริมการสร้างรายได้สร้างอาชีพสร้างความเป็นอยู่และก็คุณภาพชีวิตให้ดียิ่งขึ้นโดยเฉพาะสินค้าการเกษตรเพื่อจะได้เป็นการมุ่งส่งเสริมตลาดรองรับสินค้าเกษตรเพื่อให้ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นนั่นแหละจ้าบ๊ายบาย